สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มตี กำลังจะลงจากโรเบตนะครับ เดินทางมาจากบัวใหญ่ โอ้ คันนี้นี่เพิ่งยังไม่ถึง200 ชั่วโมงครับ SANY SY215C Super ACE โอ้ไม่ต้องโบกแล้วหรอกพี่เอ้ย <laughs>
แคบ หางแค่แอร์กว้าง
เออเนาะ อัน
กว้างกว่าโปรเบทิปเป็น
ไอ หางมันอันนั้น โรเบตมันแคบเลยป่ะ
แคบกว่าได้10 เซนครับ
มันต้องกว้างๆหน่อย โอเคครับลงแล้วมาพี่น้องไอ้หนุ่มตี
ล็อกของคุยนั่นเนี่ยล็อกของคุย
อ๋อลองผมคุยเนี่ย ฝีมือครับนิ่มมาก โอ้มีคนโบกด้วย22 ตันครับตีไปเลย โอ้นี่ลงมา 1 2 3 4โอ้ 4 5 คัน เห็นบอกว่าแกะมา10 กว่าคันนะครับ รถดำมาด้วยไหมเนี่ย
รถดำไม่มาครับรถร่วมมันเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ รถรวมเยอะครับ SANY แม่ดูใกล้ๆนี่ใหญ่มากครับ โอ้นิ่งจริงๆนี่ครับ โรเบตสามคานนะครับ โรเบต ก็มีใช้ฟุตโซ่ลาก นี่สามคานก็แบกได้เยอะครับ ถือว่า น้ำหนักไม่เกิน ไปไหนต่อลูกพี่
กลับบ้านครับ
อ๋ออันนี้รับจ้างนี่ โอ้ <laughs> กี่บาทเนี่ย กิโลกี่บาท
โล50รถนะครับ
โอ้โล50โล50 บาทครับรถหนัก โอ้รายได้ดีเหมือนกัน อ้าว ไอ้หนุ่มจากแดนมังกรครับหนุ่มกังฟู มาช่วยเสือเพิ่มแล้ว เดี๋ยวดูว่าเขาจะเดินไปตรงไหน <laughs> ไปตั้งลำอยู่ตรงไหนครับ โอ้อุโซ่ สายแบกครับสายแบกเงินทวี นี่ก็ ทีมงานเงินทวีนะครับ โอ้ใช้ SANY 10 กว่าคันเลย ว่าที่โท ใช้แต่ Super ACE นะครับ ACE คืออะไร จะมีติดสติกเกอร์ตัวนี้ครับ ACE ก็คือ Advanced Positive Control System by Electronic Control นะครับ Advanced ก็คือจ่ายล่วงหน้า พลังจ่ายล่วงหน้าไปครับนะระบบควบคุมจ่ายล่วงหน้า ระบบไฟฟ้า ควบคุมจ่ายล่วงหน้าประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอ้พี่ร็อก <laughs> เอาเด็กก้าครับเด็กก้า320 เหยียบเลยลูกพี่เหยียบเลย โอ้ม้วนนี่แล้วนี่ม้วนนี่แล้ว22 ตันครับน้ำหนักปฏิบัติการตีไปเลย ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิ4สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ CM50 ครับ เอาคูโบ108ครับ ใบแท็ก80 เซน roller นี่8ตัวครับ ถือว่ารองรับการกระดกดี carrier อีก2ตัว ปั๊ม K7B ได้รับความนิยมมากครับณปัจจุบัน ภาคอีสานนี่โห เฉพาะบุรีรัมย์โคราชนี่เยอะครับ SANY <laughs> เดินลงบ่อไปแล้วพี่น้อง ทำให้จราจรติดขัด วินเตอร์เบรกแล้วครับ <laughs> ตำดากเด้อตำดากเด้อ เอา ลงไปในบ่อ 250,000 คิวครับ เริ่มจะวุ่นวายอีกแล้วครับงานนี้ โอ้พี่หลงพี่น้อง สายแบก <laughs> พี่หลงเจอหนืด แล้วก็ วิกเตอร์500ครับ โอ้ตั้งลำได้ไปแล้วครับพี่หลงนำหน้าไปแล้ว ก็ต้องดูมันๆนี่ครับภาพกีฬามันๆ โอ้พี่ร็อกเสือเพิ่มจัดหนักแล้วเนี่ย โอ้แรงครับแรง แกทำงานแข่งกับเวลาครับ ตัวนี้มาใหม่ ซีรีส์500ครับโอ้380ครับคันนี้ <laughs> น่าจะแรงที่สุดในบ่อ นี่ครับ นี่มาจากไหน380แรงมาครับ โอ้ ถือว่า แรงมาเยอะที่สุดครับ หรือว่าเย็นๆนี่ฝนจะตกไหม วันนี้ชาติเจริญทรัพย์รู้สึกปวดหัวพี่น้อง โอ้ปวดขมับข้างบน ไม่แน่ใจจะถ่ายคลิปได้อ่ะฟุตโซ่ครับ ถ่ายได้สักกี่คัน นะครับ โอ้เริ่มเปิด SANY อยู่ในบ่อนี่เป็น10 คันนะครับ <laughs> โอ้วุ่นวายเด้อวุ่นวายเด้อ ร็อก240ครับร็อกในตำนาน โอ้เจอตับมาคักๆเลยปะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู SANY เจาะตับมาครับงานนี้ดูของแข็ง เขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน โอ้คุณปู่ครับทำบาปคุณปู่หลาย เอา สับเลยปูสับเลย สวัสดีครับ <laughs> FC บ่ อยู่บ้านนี่บ่ อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่บ่ โอ้ โอ้ยมีรถน้ำด้วย รถน้ำหน่อยลูกพี่รถน้ำหน่อย320
อ่างไปแล้วคันหนึ่งรถน้ำ
นี่ เฮ็ดยังล่ะ มาเที่ยวบ่
มาหาครับลูก
อ๋อ เลิกเรียนนะ อ้าวตอนนี้เพิ่งบ่าย 2เอง เอาสายแบกครับพี่ร็อก โอ้จะเพิ่มจัดหนักอีกแล้ว จะเพิ่มจัดหนักครับ เอาสับเลยพี่สับเลย โอ้คลาสสิกสุดๆครับสีไม่ทำเอา โอ้24นี่แรงจริงครับ ตั้งลำได้นี่เหยียบกระจายครับ เอา240ครับ เอ๊ะเบอร์อะไรเนี่ยโอ้เบอร์11โอเค <laughs> เอา3ยี่ครับ <laughs> เอา3ยี่เจอ24โอ้แรงทั้งทีมพี่น้องเลย เอาพี่ร็อกมาแล้ว <laughs> มาแล้ว โอเค เอา โรเบตไปแล้วครับ โรเบตโต ให้พี่ร็อกแซงก่อนครับ โอ้สายแบก นี่ถือว่าชันสุดๆครับเจ้าวิกเตอร์260แรงม้าครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ